ฉันเข้าใจ ฉันอยู่คนเดียว เหตุผลของฉันน้ำหนักมันคงน้อยเกินไป จะอธิบายก็กลัวเธอนั้นรำคาญ แต่ไม่เป็นไรฉันอยู่ลำพังได้ แม้ทรมาน จิตใจ ฉันจะเก็บเธอไว้ ในใจ ตลอดกาลแม้เธอไม่ต้องการฉัน เลยสักนิด เดียวละไว้ในทางที่เข้าใจ ว่าฉันต้องอยู่คนเดียวกับการที่ไม่มี ฉันเข้าใจ ฉันอยู่คนเดี ยว ฉันจะเก็บเธอไว้ ในใจ ตลอดกาลแม้เธอไม่ต้องการฉัน เลยสักนิด เดียวละไว้ในทางที่เข้าใจ ว่าฉันต้องอยู่คนเดียวกับการที่ไม่มีเธอแล้ว ฉันเข้าใจ โอ้ แต่ฉันจะเก็บเธอไว้ ในใจ ตลอดกาลแม้เธอไม่ต้องการฉัน เลยสักนิด เดียวละไว้ในทางที่เข้าใจ ว่าฉันต้องอยู่คนเดียวกับการที่ไม่มีเธอ ฉันเข้าใจ โอ้ ฉันอยู่คนเดียว
จดหมายฉบับนี้ อาจเป็นฉบับสุดท้าย เวลาของฉันคงใกล้จะหมดแล้ว หวังว่าคุณคงได้รับจดหมายฉบับนี้ ด้วยรักและเคารพ ฉันจะเก็บเธอไว้ ในใจตลอดกาล
ด้วยความสงสัย ผมก็เลยเดินไปดูครับ ไปชะโงกดูที่หน้าบ้านลุงผมปรากฏว่าเหมือนบ้านมันร้างไปแล้ว ผมก็เลยงงๆว่าวันนี้ลุงเขาหายไปไหน ก็เลยถามคนแถวนั้นดูครับผมปรากฏว่าเขาบอกว่าบ้านหลังนี้คือ เจ้าของบ้านเสียไปตั้งนานแล้วครับ มันทำให้ผมงงมากว่าไอ้สิ่งที่ผมเห็นนั่นคือ เป็นภาพลวงตาหรือวิญญาณลุงแกยังไม่ได้ไปเกิด หรือแกอาจจะยังรออยู่ก็ได้ครับ ป้วนเปี้ยนอยู่ในบ้านหลังนี้ เรื่องทั้งหมดมัน ก็ประมาณนี้ครับพี่
โอ้โห ความรักที่น้องเล่ามาเนี่ย โคตรซึ้งและมีความสุขที่สุดกับคนที่เขาได้ฟังเลยนะครับ ถึงว่าจะเป็นความรักและจะเป็นเนื้อเรื่องที่ผิดคอนเซปต์ The Sixth Sense พี่ก็ตาม แต่พี่เชื่อว่าความรักเป็นสิ่งที่สวยงามเสมอ ทุกคนที่ได้ฟังในวันนี้จะมีความสุขตลอดไป สวัสดีครับ
ฉันจะเก็บเธอไว้ ในใจ ตลอดกาลแม้เธอไม่ต้องการฉัน เลยสักนิด เดียวละไว้ในทางที่เข้าใจ ว่าฉันต้องอยู่คน